โลกในมุมมองของ Value Investor โดย ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร คนเหมือนกันทั้งโลก ในการวิเคราะห์เรื่องการลงทุนนั้น แนวความคิดที่สำคัญมากอย่างหนึ่งที่ผมยึดถือก็คือ ความคิดที่ว่าคนนั้นเหมือนกันทั้งโลก ความแตกต่างของพฤติกรรมที่เราเห็นจากคนในแต่ละสังคมหรือแต่ละประเทศนั้น ส่วนใหญ่เป็นเรื่องที่เกิดจากความแตกต่างของรายได้ นั่นคือสังคมที่รวยกว่าจะมีพฤติกรรมในการบริโภคและการใช้ชีวิตที่แตกต่างจากคนในสังคมที่จนกว่า แต่ในสังคมที่รวยพอๆกัน ก็จะประพฤติหรือบริโภคสิ่งที่คล้ายๆกัน พูดง่ายๆ คนไม่ได้แตกต่างกันเพราะเชื้อชาติ สีผิว หรือแม้แต่วัฒนธรรม แต่คนแตกต่างกันเพราะมีรายได้ไม่เท่ากัน แต่ถ้าจะพูดให้ถูกต้องชัดเจนก็คือ แท้ที่จริงแล้วคนเรานั้นชอบหรืออยากทำอะไรเหมือนๆกัน เพียงแต่คนคนหนึ่งอาจจะมีรายได้มากพอที่จะทำในสิ่งที่ต้องการได้ ในขณะที่อีกคนหนึ่งทำไม่ได้เพราะไม่มีเงิน จากแนวความคิดดังกล่าวทำให้เราสามารถคาดการณ์ว่าประเทศไทยหรือสังคมไทยจะเคลื่อนไหวไปทางไหน สินค้าหรือบริการอะไรจะขายได้หรือขายดีในอนาคต วิธีการก็คือศึกษาจากประเทศหรือสังคมที่รวยกว่าเรา ดูว่าเคยเป็นอย่างไรและปัจจุบันเป็นอย่างไร ใช้สินค้าอะไรมากน้อยแค่ไหน จากนั้นหันมาดูว่าเมืองไทยเราจะเดินตามแบบเดียวกันกับเขาเมื่อไหร่ หัวใจสำคัญก็คือดูว่าเมื่อไหร่รายได้ของคนไทยนั้นจะเพิ่มขึ้น หรือราคาของสินค้าจะลดลงจนทำให้คนไทยมีปัญญาใช้สินค้านั้นได้เช่นกัน ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือเรื่องของโทรศัพท์มือถือ เมื่อราวสิบกว่าปีก่อนถ้ายังจำกันได้ การใช้โทรศัพท์มือถือในประเทศไทยเพิ่งเริ่มเกิดขึ้น อย่างไรก็ตาม คนใช้ยังมีจำนวนน้อยมาก แต่ละปีจะมีผู้ใช้รายใหม่เพียงไม่กี่แสนราย ในขณะที่กลุ่มประเทศสแกนดิเนเวียนั้นเกือบทุกคนแม้แต่เด็กเล็กก็ใช้กันแล้ว เหตุผลของความแตกต่างก็คือ ราคาของการใช้โทรศัพท์มือถือในเมืองไทยยังแพงเกินกว่าที่คนไทยส่วนใหญ่จะสามารถใช้ได้ แต่แล้วราคาค่าเครื่องและค่าบริการการใช้โทรศัพท์มือถือก็ลดลงอย่างรวดเร็ว จนคนไทยส่วนใหญ่สามารถใช้ได้ ผลก็คือการใช้ในประเทศไทยก็พุ่งขึ้น จนปัจจุบันคนไทยเกือบทั้งหมดต่างก็ใช้โทรศัพท์มือถือเหมือนกับประเทศที่เจริญแล้ว บางคนอาจจะบอกว่าเรื่องการบริโภคหรือเรื่องที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจนั้น คนอาจจะทำตามกันเมื่อมีรายได้ใกล้เคียงกัน แต่ในเรื่องของความเชื่อ รสนิยม ความคิดทางสังคม หรือการเมืองนั้น แต่ละสังคมหรือแต่ละประเทศน่าจะมีความแตกต่างกันขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมของแต่ละกลุ่ม แต่ผมเองคิดว่าความแตกต่างเหล่านั้นน่าจะเป็นในเรื่องของรายละเอียดในภาพใหญ่ และผมก็ยังคิดว่าคนเราเหมือนกันทั้งโลก ถ้าพวกเขามีรายได้หรือความมั่งคั่งใกล้เคียงกัน ยกตัวอย่างเช่น ประเทศที่ร่ำรวยมากขึ้น ในทางการเมืองก็จะเป็นประเทศที่ยึดหลักเสรีประชาธิปไตย ไม่มีประเทศไหนเป็นประเทศที่ปกครองแบบเผด็จการ ในทางตรงกันข้าม ประเทศที่ยากจนอาจจะมีระบอบการปกครองเป็นเผด็จการได้ แต่เมื่อใดที่พวกเขารวยขึ้นเรื่อยๆ จนถึงจุดหนึ่ง พวกเขาก็ต้องเป็นประเทศประชาธิปไตย เพราะหัวใจของเรื่องก็คือ มนุษย์ทุกคนในโลกต้องการมีเสรีภาพ แต่บางครั้งเขาก็เลือกไม่ได้เมื่อเขายังจนอยู่ แต่เมื่อรวยขึ้นแล้ว พวกเขาก็จะต้องเรียกหาและได้เสรีภาพและประชาธิปไตยในที่สุด ผมเองชอบย้อนรำลึกถึงความหลังในสมัยที่ยังเด็ก ถึงวันนี้ผมก็รู้สึกทึ่งกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยที่เกิดขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ในสมัยก่อนนั้น ผมรู้สึกว่าสังคมไทยมีลักษณะพิเศษที่แตกต่างจากสังคมอื่นๆ โดยเฉพาะที่ไม่ใช่คนเอเชีย ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะการได้รับการสอนหรือพร่ำบอกผ่านสื่อต่างๆว่าประเทศไทยต้องเป็นอย่างนั้นหรือเป็นอย่างนี้ คนไทยเป็นคนที่มีค่านิยมอย่างนั้นอย่างนี้ที่ดีกว่าคนอื่น แต่พอถึงวันนี้หลังจากที่เศรษฐกิจไทยเติบโตขึ้นมหาศาล และคนไทยเริ่มรวยขึ้นพอสมควร ผมก็เริ่มเห็นว่าคนไทยรุ่นใหม่ โดยเฉพาะที่มีพ่อแม่รายได้ และความมั่งคั่งสูงขึ้นนั้น ได้เปลี่ยนค่านิยมไปมากมาย นั่นคือพวกเขามีความคิดและค่านิยมเหมือนๆกับฝรั่งและชาวต่างชาติอื่นๆ ที่มีรายได้เฉลี่ยสูงกว่า ความเป็นไทยนั้นดูเหมือนจะเป็นเรื่องในอดีต และไม่น่าที่จะมีใครสามารถหมุนเข็มนาฬิกากลับคืนไปได้ ดังนั้นสิ่งที่ผมทำก็คือพยายามปรับตัวและปรับใจเพื่อรับกับสังคมใหม่ที่มาพร้อมกับความมั่งคั่งที่เพิ่มขึ้นของสังคมไทย และไม่ไปตัดสินว่าสิ่งเหล่านั้นดีหรือไม่ดี ที่ผมพูดมายืดยาวและดูเหมือนจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับการลงทุนนัก แต่ที่จริงมันเกี่ยวกับการวิเคราะห์หาแนวโน้มในอนาคตของประเทศไทย อนาคตของเศรษฐกิจไทย และอนาคตของบริษัทไทย สิ่งเหล่านี้มีความสำคัญมากต่อการลงทุนระยะยาว ที่เราจำเป็นต้องรู้ว่าอนาคตมันจะไปถึงจุดไหน อย่างไรก็ตาม ในระยะสั้นๆนั้น บางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าจะเกิดขึ้นอาจจะยังไม่เกิด และหลายครั้งกลับเดินไปในทางตรงกันข้าม ทำให้เราไม่มั่นใจ และอาจจะคิดไปเองว่าเมืองไทยไม่เหมือนที่อื่น ในความเห็นของผมหลังจากที่ผ่านประสบการณ์มานานพอสมควรในชีวิต ผมคิดว่าคนเหมือนกันทั้งโลก เพราะเรามียีนแบบเดียวกัน การเป็นคนไทยนั้นเป็นเรื่องของรายละเอียดที่ไม่สามารถจะไปเปลี่ยนโครงสร้างใหญ่ที่ธรรมชาติได้กำหนดมาแล้วสำหรับมนุษย์ทุกคน ดังนั้นสำหรับผมแล้ว ถ้าผมเห็นว่าเทรนด์หรือแนวโน้มของโลกที่เจริญแล้วไปทางไหน ไม่ช้าก็เร็วประเทศไทยก็จะพัฒนาไปทางนั้น ไม่มีข้อยกเว้น เราต้องมั่นใจและตัดสินใจลงทุนได้ แม้ว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่อาจจะไม่เป็นเช่นนั้น หรือชี้ไปในทิศทางตรงกันข้าม สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร